สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
ที่แปลงนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นที่ดินแปลงขนาดใหญ่เหมาะสำหรับนายทุนนะคะ นายทุนท่านใดค่ะมองหาที่ดินนะคะสำหรับการลงทุนนะคะเพื่อสานต่อสร้างกำไรนะคะ แปลงนี้เลยค่ะทุกท่าน เป็นที่ดินผืนใหญ่ค่ะ ราคาเฉพาะปี หกเจ็ด นี้เท่านั้นนะคะทำเป็นที่ดินจัดสรร work มากค่ะทุกท่าน เพราะบรรยากาศดีเป็นธรรมชาติสุดๆ และอยู่ในพื้นที่ที่ได้รับความนิยมในการหาซื้อณปัจจุบันด้วยนะคะ แปลงนี้ค่ะเป็นที่ดินอยู่ในอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะอยู่แถวคลองสิบห้านะคะ ท่านใดสนใจนัดชมแปลงจริงกันได้นะคะทุกท่านปัจจุบันเป็นที่นานะคะ อยู่ใกล้กับโรงเรียนเซนเทเรซ่าสามารถออกธัญบุรีได้ หลังที่เป็นคลองนะคะ ที่ดินแปลงสวยค่ะวิวสวยมากบรรยากาศดีมากๆเช่นกันนะคะ ต่อยอดทำกำไรกันได้อย่างงามๆค่ะ ผืนใหญ่ค่ะขนาด ห้าสิบเอ็ด ไร่ สองงานค่ะ ทางด้านเจ้าของต้องการขายไร่ละ เจ็ดแสน บาทนะคะ ทำที่ดินจัดสรร ทำบ้านจัดสรร ทำโครงการต่างๆนะคะ ธรรมชาติดีมากๆ โฉนดพร้อมโอนด้วยนะคะ ค่าโอนคนละครึ่งค่ะ สนใจนัดชมแปลงจริงหรือต้องการเจรจาต่อรองราคาสามารถทักคุยกันได้นะคะ เรามีช่องทางการติดต่อผู้ขายใส่ไว้ให้ มีทั้งเบอร์โทร มีทั้ง ไอ ดี ไลน์ และรายละเอียดนะคะ ใส่ไว้ใต้คลิปนี้ทั้งหมดเลยค่ะ สนใจโทรคุยและไปดูพื้นที่จริงด้วยตนเองนะคะ เพราะ JK โน เพียงนำเสนอเบื้องต้นให้ท่านรับชมเท่านั้นค่ะ เราไม่ใช่ผู้ขายนะคะ ในวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ